สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soicex นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมมาวินนะครับ ไม่ได้มาแล้วเมนะฮะ ก็หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานกับเกม Anime Dimension Simulator นะฮะ ก็พอดีว่างอนเกมอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ เพราะว่าAFK แล้วเหรียญ rate มันหายนะฮะ 2,000 กว่าเหรียญเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยากได้แชงอยู่นะครับ ก็เลยว่ากลับมาเล่นหน่อยละกันนะครับ แล้วก็เขามี dungeon ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ dungeon ใหม่เหมือนจะมาไม่รู้ว่า patch ไหนนะน่าจะ patch นี้เลยนะ slime นะฮะ patch นี้เลย patch ที่เพิ่งอัพมาเลยนะฮะกลับมาเล่นหน่อยละกันไหนๆก็มี dungeon เข้ามาใหม่แล้วนะฮะคลิปนี้ก็เลยจะมาลองลง dungeon ใหม่นะครับมันมีริมูรุด้วยนะฮะ drop ในดันแล้วก็ปีกค้างคาวไม่รู้ว่าได้ออฟอะไรนะฮะเพราะว่ายังไม่มีนั่นเองแค่นั้นแหละแค่นั้นเลยจริงๆนะครับป่ะเดี๋ยวเราจะมาลองโซโล่กันนะฮะเราจะมาลองว่าเราใช้การ์ดแดง1ใบ การ์ดส้ม1ใบการ์ดส้ม2ใบนี่หว่า <laughs> แต่ออฟไม่ได้ตึงอะไรเลยนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับไม่ได้หาการ์ดใหม่อะไรเลยนะครับการ์ดแดงก็มีการ์ดเดียวที่เป็นการ์ดที่เป็นแลกมาด้วยซ้ำ แลกมาก็ได้ออฟเกลือนะครับ พูดแล้วเศร้าใจไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะกลับมาเล่นยาวๆแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราจะไปลองลง dungeon ใหม่เลยเดี๋ยวมัน พูดเยอะอยู่ได้ <laughs> ป่ะไปลงกันเลยนะฮะว่าจะผ่านหรือเปล่าซึ่งเขาบอกไว้ก่อนว่าเมื่อกี้ไปลองลงแบบตอนที่ยังไม่ได้อัดแล้วไม่ไหวนะฮะมาดูกันว่าหน้ากล้องจะไหวหรือเปล่านะหลังกล้องไม่ไหวมาเลยลงแบบ solo player ด้วยนะฮะ เข้ามาในดันแล้วตัวนี้ ปึ๊บ โอ้ลืมไปว่ามัน dash 2รอบไม่ได้นะฮะพอดีว่าช่วงนี้ไปเล่น Tower of Fantasy มานะฮะมันก็เลยติดว่ามัน dash ได้3รอบเนาะ <laughs> แล้วก็ตะกี้เผลอคลิกขวาได้คลิกทำไมก่อน <coughs> เพราะว่าในระบบมัน dash คือตัว Q นะฮะ ชึบ ยังไหวอยู่นะตอนนี้เรากลับมาเกมของเรากันดีกว่าเกมที่เรารักนะฮะ จังหวะนี้ตรงนี้ต้องใช้ ulti นะฮะรอมอนมาแล้วก็ ulti ปัดไปปับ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 ละครช่วยเหลือนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการเคลียร์อย่างไวเอ้า เมื่อกี้ปล่อยไป2 skill แล้วเกือบไม่ดีนะฮะแต่ที่ดีเรายังเป็นอะไรอ่ะเราเล่นโคคุชิโบแล้วใช้ bug ข้ามออกมาได้นะฮะ ปั๊บฟาดฟันฟาดฟัน เหมือนจะ ดูดีกว่า ตอนที่เล่นเมื่อกี้นะเพราะว่าปิดเอฟเฟกต์มาแล้วนะฮะ ชึบ ชึบ แล้วก็ dash ออกไปพุ่ง ulti ปั๊บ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  damage ของการ์ด106ก็ยังถือว่า พอแบบ ตึงนิดนึงนะตึงมือนิดนึงในส่วนของที่เรา skill wave clear แล้วมอนไม่หายไปเลยนะฮะ ถ้าใช้การ์ด113เป็นของด้านใหม่น่าจะไหวเลยนะน่าจะแบบ wave clear นะ skill ชุดเดียวน่าจะหายเนาะแต่ตะกี้ยังต้องใช้แบบ combo เต็มสูบที่ต้องมี ulti ด้วยนะฮะ skill 1 skill 2 skill 3แล้วมอนยังไม่ตายนะฮะ ในส่วนของบอสอุ้ยบอสตีแรงอยู่นะเพราะว่าเลือดเราน้อยด้วยนะฮะเรายังใช้การ์ดเดิมอยู่ ปาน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  ป๊าบเข้าให้ป๊าบเข้าให้ ก็ไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะสักพักตายนะฮะ <laughs> เล่น Roblox ทีไรแล้วพูดแบบว่า มันง่ายจังอะไรเงี้ยทีไรนะพี่จะตายตลอดเลยนะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนตอนนี้เกือบแล้วถ้ากด3ไม่ทันนะฮะ พี่น่าจะตุยเย่นะฮะน่าจะสลายหายกลายเป็นปุ๋ยผงเลยห้ามุงนะฮะ เนาะ พอใช้ skill ปุ๊บแล้วก็ skill ส่วนไปสิครับ ฟัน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 ปั๊บเข้าให้ ชึบ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกไม่ใช่ละโอเคตายพอดีนะฮะ ไม่มีฮิวนี่มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย skill มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย เฮ้ย มอน มึงปล่อย skill เยอะไปหรือเปล่า หรือ skill บอส delay ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้ เออชึบ โอ้โห โอ้โห ตีธรรมดาสู้ไหวเปล่า โอเคไม่ว่าจะผ่านไปกี่ patch กี่ patch พี่ก็ยังใช้ โคคุชิโบอยู่นะมันเป็นตัวที่เคลียร์ wave ง่ายดี มั้งนะไม่ใช่อะไรหรอกไม่มีตังค์เติมตรงจินวูนะก็มาตั้งหลาย patch แล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับใช้การ์ดเดิมเล่นนะฮะแต่ว่าต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะที่แบบเราจะไปแบบ skill ทีเดียวตายไม่ได้อะ อะไรอย่างนั้นนะฮะ ลืมเหรอ อุ้ยสักครู่นะ มีคนโทรมาสักครู่นะฮะทุกคน <laughs> ขอพอดไปก่อน มากลับมาแล้วต่อ นะฮะ จึ๊บเข้าให้ อันติเคลียร์เลยแล้วกันนะจุดนี้ ฟาดฟันฟาดฟัน ไป ปั๊บเข้าให้ปั๊บเข้าให้ ชึบพุ่งพุ่งไป ดูสิ <laughs> skill 3 skill แล้วมอนยังไม่ตายนะ damage เราไม่พอนะ ก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะฮะ ถ้าได้การ์ด113มาก็น่าจะสบายนะ แต่ในส่วนของบอสก็ยังตึงอยู่เอายัง แสดงว่ามีมอนยังไม่ตาย เอ่ย บอสไม่เกิดก็คือต้องหานี่ไงเจอแล้วนะฮะโอ้โหหลบตะไกเชีย แอบสมิธเชีย ยังเหรอโอ้ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งนะฮะ <laughs> อู้งานนะเราอ่ะมอน เราเป็นมินเนี่ยนที่อู้งานนะเราอ่ะ มาย่างหลอดเลือดบอสขึ้นมาแล้วนะฮะ ปรับเข้าให้ มาเรามาดูกันว่าเราจะจบบอสได้หรือเปล่า ใช้เวลานานอย่างนี้น่าจะไม่ได้ rank S แล้วนะฮะ <laughs> ฟาดฟันฟาดฟันปั๊บ แต้มสะสมพี่ก็ยังไม่ถึงแสนนะฮะ <coughs> อุ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ แตกเลยนะฮะ ตาย มาเรามาใช้เนสโกะในร่างลูฟี่กันดีกว่านะครับ ปั๊บ เนสโกะน่าจะ burst ได้สบายๆนะวี่ไม่สบายแล้วตอนเนี้ย ปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาตายบอสไม่ได้นะจบ damage ไม่ทันเหรอ ไม่ใช่จบไม่ทันนะคือ ถ้าเราแรงอ่ะมันบอสมันจะตายไวพอบอสตายไวเอ้ย หมดแต่พูดนะ <laughs> พอบอสตายไวเราก็จะไม่โดน skill เยอะนะฮะ get ไหม พอ damage เราน้อยเราก็จะโดน skill บอสเยอะแล้วเราก็จะมีโอกาสพลาดเยอะนั่นเองนะฮะ โอเคตาย บอสตายเลยรอดอยู่ เราเหลือตัวเดียวกันเลยทีเดียวนะฮะ งงไหม <laughs> เหลือ ตัวเดียวกันเลยทีเดียว หลังจากที่ไม่ได้เล่นเนิ่นนานก็มีอะไรอัพมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าจำไม่ผิดคือระบบ stack นะระบบสะสมตรงไหนเอ่ยระบบสะสมนั้นตอนแรกมันตันที่100,000เนาะตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะก็ยินดีกับสายที่แต้มเกินไปแล้วเนาะเป็น 140,000นะครับแต้มที่เพิ่มมาจากตอนแรก 100,000ใช่ไหมเป็น mod กับบอส ก็ถือว่าดีนะจะทำ damage ใส่ monster ได้แรงขึ้นกับบอสนะฮะตั้ง 8% ก็ถือว่าเยอะนะครับ 8% ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะอยู่นะเพราะว่าถ้าเราตี100เพิ่ม8ใช่ไหมถ้าเราตีสักแสนอย่างเงี้ยเท่าไหร่อ่ะก็ 8,000 แล้วนะ 8,000 หรือหมื่นหรือ 80,000 <laughs> ไม่แน่ใจ มันก็เยอะอยู่ดีอะนะฮะถ้าดูยอดรวมมัน นี่ boost damage บอสถ้าได้อีก8มาก็เป็น 28% ใช่ไหมแล้วถ้าเราตี damage คี100,000 boost ใส่บอสอีกนะฮะเป็นเท่าไหร่อ่ะ28% ก็ 28,000นะมันก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเล่นยากไหมยากอยู่นะครับแต่แนะนำว่าให้ไปกับปาร์ตี้ดีกว่านะอย่าหาโซโล่กับพี่เลยเนาะมันจะตึงมือเกินไปไปกับตี้น่าจะสบายกว่าถ้าได้การ์ดเบล113อ่ะระดับสีส้มขึ้นไปหรือไม่ก็สีม่วงนะฮะอย่างเงี้ยได้สุ่มได้ออฟที่เป็นระดับ legend เนาะสีส้มอย่างนี้ก็ถือว่าน่าจะดีอยู่แหละนะฮะก็ใช้ไปก่อนได้นะครับพี่ว่าจะสลับใช้อยู่แต่เดี๋ยวขอไปดูที่หลังนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเพียงแค่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายไปแล้วให้ตัว